ที่คณะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งกับครูเมย์ไมตาสังสมในรายวิชาสังคมศึกษา,าศาสนาและวัฒนธรรมก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้คุณครูยอยากทราบว่าถ้านักเรียนเนี่ยต้องเลือกหัวหน้าห้องหรือว่าหัวหน้ากลุ่มนักเรียนจะเลือกจากเหตุผลอะไรแล้วนักเรียนเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมเราจึงต้องมีหัวหน้าในการทำกิจกรรมต่างๆ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องผู้นําและผู้ตามในสังคมประชาธิปไตยในแต่ละสังคมเนี่ยจำเป็นต้องมีผู้นําเพื่อคอยชี้แนะให้คําแนะนํารวมทั้งดูแลให้ความช่วยเหลือผู้อื่นและต้องมีผู้ตามที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนและตามคําแนะนําของผู้นําเพื่อให้กิจกรรมที่ทำเนี่ยเกิดความสําเร็จและสังคมเนี่ยเกิดความเรียบร้อยสงบสุข ผู้นำก็คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่ได้รับการยอมรับจากสมาชิกในสังคมให้เป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆคอยชี้แนะดูแลกำกับให้ความช่วยเหลือสมาชิกคนอื่นเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพผู้ตามก็คือผู้ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มสังคมหรือชุมชนในระดับต่างๆคอยให้ความร่วมมือกับผู้นำ และสมาชิกค,คนอื่นๆในการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จรู้ร่วงตามวัตถุประสงค์ลักษณะของผู้นำในสังคมประชาธิปไตยผู้นำในสังคมประชาธิปไตยมีหลายลักษณะผู้นำตามธรรมชาติเช่นพ่อแม่ผู้นำตามการแต่งตั้งเช่นผู้บริหารโรงเรียนผู้นำจากการเลือกตั้งเช่น หัวหน้าห้องหัวหน้าชมรมประธานนักเรียนบทบาทและความรับผิดชอบของผู้นําในกลุ่มสังคมต่างๆผู้นําในแต่ละกลุ่มสังคมเนี่ยมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่สําคัญสามารถจําแนกได้ดังนี้กลุ่มสังคมระดับครอบครัวผู้นําก็คือพ่อแม่มีบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบในการทำงานเพื่อหาเหลี้ยงสมาชิกในครอบครัวดูแลให้สมาชิกทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีปลอดภัยมีความสุขและทำหน้าที่อบรมสั่งสอนให้บุตรเป็นผู้มีคุณธรรมกลุ่มสังคมระดับโรงเรียนผู้นำคือผู้อำนวยการโรงเรียนมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการบริหารงานภายในโรงเรียนเพื่อพัฒนานักเรียนด้านความรู้คุณธรรมจริยธรรมร่างกายและจิตใจส่งเสริมการทำงานของบุคลากรและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่บุคลากรทุกคนในโรงเรียนกลุ่มสังคมระดับท้องถิ่นมีผู้นำหลายระดับเช่นระดับอำเภอระดับจังหวัด ผู้นำดังกล่าวเนี่ยมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการบริหารงานในพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบตลอดทั้งดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนร่วมมือกันปฏิบัติกิจกรรมต่างๆตามวิถีประชาธิปไตยบนพื้นฐานของหลักคุณธรรมจริยธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ลุ่มสังคมระดับชาติผู้นำคือนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงเพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ตาม ผู้ตามที่ดีมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบร่วมแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจอย่างมีเหตุผลในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มสังคมหรือชุมชนให้ความร่วมมือและช่วยเหลืองานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้ประสบความสำเร็จ ให้ความร่วมมือต่อผู้นำในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามนโยบายที่วางไว้คุณลักษณะและคุณธรรมจริยธรรมของผู้นำที่ดีผู้นำที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะและคุณธรรมจริยธรรมดังนี้มีบุคลิกภาพที่ดีกริยาสุภาพ การแต่งกายเรียบร้อยสะอาดมีวิสัยทัศน์ไม่ล้าหลังปรปับปรุงพัฒนางานให้ทันกับเหตุการณ์มีความคิดก้าวหน้ามีเหตุและผลและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความมั่นใจในตนเองการทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพควรปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้1 เลือกประธานกลุ่มหรือผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ 2. สมาชิกในกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์งานที่ได้รับมอบหมาย 3. ร่วมกันศึกษารวบรวมข้อมูลที่ใช้ในการวางแผน 4. ร่วมวางแผนและมอบหมายงานตามความสมัครใจของสมาชิกในกลุ่ม 5. ร่วมดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ โดยประธานกลุ่มคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือ 6. ร่วมประเมินผลงานแล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาผลงาน 7. ร่วมรับผิดชอบและภาคภูมิใจที่ผลงานสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ 8. เผยแพร่และแลกเปลี่ยนผลงานเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ประโยชน์ของการทำงานกลุ่มมีดังนี้ สมาชิกในกลุ่มได้ร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนการดำเนินงานพัฒนางานและเกิดความภาคภูมิใจในผลงานร่วมกันทำงานให้เสร็จเร็วและมีคุณภาพตาม,ตามเป้าหมายฝึกการใช้หลักประชาธิปไตยเช่นการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นฝึกการนำหลักธรรมมาใช้เช่น มีความอดทนมีความรับผิดชอบมีระเบียบว,วินยัยฝึกการทำงานและสร้างนิสัยที่ดีในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นฝึกการทำงานอย่างเป็นระบบและเป็นกระบ,บวนการสำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมดุด ขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยแฝึกหัดมีด้วยกัน2ข้อข้อ 1. ถ้านักเรียนได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มนักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรข้อ 2. ถ้านักเรียนและเพื่อนในกลุ่มมีความคิดเห็นไม่ตรงกันควรทำอย่างไรเมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งไปยังไลนกลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะนักเรียน